ให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียวเที่ยวแต่เลี้ยวคิดถึงหน้าตารถไฟสาวอุบล ตั้งแต่นั้นภูเขาหลายใจ แทงแบบนั้นเข้าไป แทงแบบนั้นเข้าไปจักยาใส่นางกระจักปูนปูน กระจักกระจักปูนปูนกระจักกระจัก
เออ ทำไมเก่งจังเลยลูก ไปอยู่กับแม่ด้วยยายเดือนนะ ไปอยู่กับแม่ไหม ได้ไหม แต่ให้ให้หนูเรียนจบก่อนนะคะ เข้าใจไหมคะหนูต้องเรียนจบก่อนแล้วต้องฝึกบ่อยๆนะคะต้องร้องเพลงบ่อยๆนะคะ โอ้ยลองเลยสวยเนาะ อ่ะชอบแม่แพรวตรงไหนอ่ะ ชอบตรงไหน สวย
สวย กอดจิลูกกอดฟ้ากอดฟ้าลูกเดี๋ยวไม่ได้กอดกอดฟ้าลูก
โอ้ มอย่อมกราบ
ไม่ได้เจอแม่แพรวง่ายๆนะลูก
ว่าอยากกราบอาจารย์แม่ขอไปนอนกับแม่แพรวได้ไหมอาจารย์
มาย่อมกราบ มาย่อมกราบอยากนอนกับแม่แพรว
เราค่อยเจอกันใหม่นะลูกนะหนูต้องเรียนหนังสือนะคะ
แม่แพรวต้อง มันไม่ได้กราบ
เก่งมาก
เอ๊ะ อ้าโถแอวหน่อยขากหน่อยเนี่ยจอยกับจอยโพด ไปแดกอย่างมากอีถึงว่าตามสองนิ้ว
เลิกงานอะไรก็กินดีท้อกันถือไว้
มาก
เอากล้องกล้องคือปินหน้าปินหลังอยู่
โอ้ยกองกับ
สิยังกินจนมาแหลม
กองกับเลื่อนปาน
กินจนแหลม
กินจนแหลมใช่ท้อง
เออ กินจนแหลมแหลมหมดแนว
กินดีท็อกกินยังไงให้ผอมทานดีท็อกให้ผอมนะคะตัวนี้คือแบบว่าเป็นวิธีลดน้ำหนักที่แบบว่าธรรมชาติแล้วก็แล้วก็แบบว่าไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะคะกินหลายๆนี่กินลงไปแต่ว่าต้องกินดีท็อกก่อนนอนไปล่ำแล้วเขาก็ต้องกินดีท็อกแล้วเขาก็นอนตื่นมาเช้ามากเขาก็ขี่ออกพี่น้องตัวนี้คือช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากใครที่แบบว่าอยากลดน้ำหนักอยากลดพุงอยากลดสัดส่วนนะคะตัวนี้คือดีท็อกล้างลำไส้สำหรับคนที่ทายยากขี่ยากขี่แก้นท้องผูกกรดไหลย้อนแล้วก็เสี่ยงมะเร็งลำไส้นะ
เห็นไหมนี่
คือแบบว่ากินกับน้ำเปล่าน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะเขย่าเขย่าแบบนี้ หรือว่าเราจะชงใส่แก้วก็ได้นะคะเป็นดีท็อก ลดหุ่นลดน้ำหนักจากอ่าคนใดที่แบบว่าท้องผูกท้องผูกแล้วสะสมขี้ในร่างกายผู้บอกว่าคนอ้วนเนี่ยคุณอาจจะสะสมขี้ในร่างกายถึงสิบเอ็ดกิโลนะคะคือร่างกายเขาเนี่ยสะสมขี้ได้ถึงสิบเอ็ดกิโลเพราะฉะนั้นใครที่ดื้อยาใครที่กินอะไรที่ไม่ได้ผลหรือว่าโยโย่กินยาแล้วความอ้วนมากมีอาการแบบว่ากินยังกะบวมกินยังกะดื้อยาเราอยากแนะนำว่าให้คุณดีท็อกล้างลำไส้ก่อน อ่าตอนนี้ที่ สาวตองก็คือแบบว่า กำลังกำลังแบบหุ่นดีขึ้นนะคะอ่า กินดีท็อกล้างลำไส้เพื่อการลดหุ่นที่ถูกวิธี ใครสนใจนะคะกล่องเล็กกล่องนี้ห้าซองใครที่อยากลองสามร้อยห้าสิบบาทใครเห็นคลิปนี้ส่งฟรีไปเลยสามร้อยห้าสิบบาทกล่องเล็ก อันนี้สำหรับคนใดที่บ่เคยกินเอากล่องหน่อยไปก่อนไม่ต้องซื้อกล่องใหญ่กล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทสิบซองแต่กล่องเล็กทดลองห้าห้าซองสามร้อยห้าสิบบาท ผู้ใดสั่งไปกินแล้วดีจังค่อยกลับมาซื้อถ้าบ่ดีก็บ่ต้องซื้อนะคะถ้าไม่เห็นผลไม่ต้องซื้อแต่ถ้าใครกินอยู่ช่วยรีวิวนะคะกล่องเดียวสามร้อยห้าสิบบาทอยากลองพิมพ์สนใจได้เลยหรือทักที่เพจได้เลยนะคะลูกค้าเก่าสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กเหมือนเดิมรีบๆเลยนะจ๊ะกินก่อนนอนแบบนี้ค่ะ